สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กันในเกม Minecraft นะครับ โดยในวันนี้เราจะมารีวิว mod ที่มีชื่อว่า mod Just Enough Golem นะครับ เป็น mod ที่เพิ่มโกเลมเข้ามาในเกมถึง สาม ตัวด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันเลยดีกว่า นี่นะครับตัวแรกเป็น Mossy Golem นะครับ ชื่อเขา ผมขอเรียกว่าโกเลมหญ้าแล้วกัน เป็นโกเลมที่ปลูกพืชผักให้เรานะครับ โดยวิธีการใช้งานก็ง่ายๆครับ ก็ให้โยนเมล็ดให้กับเขาเลยเมล็ดพืช ส่วนเมล็ดที่สามารถปลูกได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเมล็ดที่มีอยู่ในเกม Minecraft ปกตินะครับ อาจจะเป็นเมล็ดที่มาจาก mod ก็ได้นะครับ ส่วนตัวที่สองนะครับคือ Magmatic Golem โดยโกเลมตัวนี้สามารถช่วยเราสู้แล้วก็สามารถใส่อาวุธให้เขาได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นอาวุธที่มาจากเกม Minecraft อย่างเดียวนะครับ อาจจะเป็นอาวุธที่มาจาก mod ก็ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมให้ดาบ diamond เข้าไปแล้วกัน นี่เขาก็จะถืออย่างนี้ ต่อมานะครับก็คือโกเลมตัวสุดท้ายแล้วเป็นโกเลมลาวายักษ์นะครับ โกเลมตัวนี้จะพัฒนามาจากไอตัวตัวเล็กๆตัวนี้นะครับ เป็นร่างนี้ไอตัวนี้จะไม่สามารถถืออาวุธได้นะครับ แต่จะแลกมาจากพลังโจมตีที่แรงมากๆ แล้วก็มี skill ด้วยนะครับ ส่วนวิธีการพัฒนาร่างเนี่ยผมค่อยอธิบายไว้ทีหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานก่อนดีกว่า ส่วนวิธีการใช้งานนะครับ ก็ให้เราใช้นี่ครับ Nether Core นะครับ สามารถ craft ได้โดยตารางดังนี้เลยครับ ใช้ Netherite ใช้ Block of Gold แล้วก็ Nether Star สองอันนะครับ แล้วก็ Magmatic Obsidian Shard Magmatic Obsidian Shard นี่สามารถหาได้จากการสู้กับโกเลมตัวนี้นะครับ ตัวเล็ก มันจะมีสุ่มเกิดตามในนรกด้วยนะครับ เราสามารถสร้างได้แล้วก็สุ่มเกิดตามนรกนะครับ ถ้าเป็นตัวสุ่มเกิดจะเป็นศัตรูกับเรานะครับ แต่ถ้าเป็นตัวที่เราสร้างเองจะเป็นมิตรกับเราหรือจะเป็นพวกพ้องเรานั่นแหละ เรามาลองมาเรียกใช้งานโกเลมยักษ์เลยดีกว่า นี่แล้วก็ถือไว้แล้วก็กดคลิกขวาไปเลยนี่ นี่ครับใช้งานเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูความสามารถเขาหน่อยดีกว่า เอาตัวโหดๆมาเลย Vindicator Ravager แล้วก็เป็น Iron Golem แล้วกัน สามตัวเลย ลองมาดูทีละตัวดีกว่า เริ่มจาก Vindicator ก่อน ไป ทีเดียวตายเลยครับ โหดมาก Ravager สามทีครับ ค่อนข้างโหดเลย แล้วตัวสุดท้าย Iron Golem นี่เราต้องสั่ง ถ้าเราจะสั่งให้โกเลมตีเราทำการคลิกตีครั้งหนึ่งนะครับ ตัวที่เราต้องการจะสั่ง นี่เดี๋ยวผมสั่งให้โกเลมผมมาตีไอ้ Iron Golem ตี นี่วิ่งมาแล้ว นี่สองที เอ้ย ตีติดไฟด้วยฮะ สามที สี่ที ห้าทีตายฮะ โหดมากเลย เหมือนเขาจะมี skill ด้วยนะ เดี๋ยวผมจำไม่ได้ว่าใช้ยังไง ถ้าอยู่ทางไกลเขาจะใช้ skill หรือเปล่า ลองไปไกลดู อ่า เดินมาตีฮะ ใช้ skill ให้ดูหน่อยสิ มี skill อยู่เนี่ย นี่นี่นี่ครับ เห็นไหมครับเมื่อกี้ เหมือนเขาทุบพื้นแล้วก็เรียกหนามออกมา แต่เหมือนเขาจะชอบเดินเข้าไปตีมากกว่าแฮะ โอเค กลับมากลับมา เอาละครับ ส่วนวิธีการซ่อมโกเลมนะครับ เราสามารถซ่อมได้จากการใช้ Magmatic Obsidian นะครับ craft ได้จากการใช้ Magmatic Obsidian Shard นี่ตามนี้เลย หาได้จากการสู้กับมอนพวกนี้นั่นเอง แล้วเราก็กดคลิกขวาใส่เขาเลย เขาจะซ่อมโกเลมอัตโนมัติเลย อันนี้ต้องถอดออกก่อน อ่า ถอดออกก่อนแล้วก็กดคลิกขวาใส่ อันนี้ผมเปิดโหมดครีเอทีฟอยู่นะครับ มันก็เลยไม่ลด แต่อันนี้ก็คือซ่อมไปละ อ่า แล้วก็อันนี้นะครับ Nether Core เมื่อเราใช้งานโกเลมเราจะเสียพลังงาน Nether Nether Core ด้วยนะครับ โดย Nether Core นะครับ สามารถอยู่ได้สูงสุด สาม ชั่วโมง สาม ชั่วโมงในชีวิตจริงนะครับ ไม่ใช่ สาม ชั่วโมงในเกม Minecraft เป็น สาม ชั่วโมงในชีวิตจริงเลย ส่วนวิธีการชาร์จนะครับ ถ้ามันหมดพลังงานนะครับ ให้เรามาที่เครื่อง charge table ครับ Charging Table นี่วิธีการ craft เหมือน craft ยากมากเลย ใช้ Magmatic Obsidian สี่ อัน แล้วก็ Netherite สี่ Nether Star อีกหนึ่งครับ ยากมากเลย ก็จะได้เครื่องหน้าตาประมาณนี้ออกมา ให้เราทำการใช้ Nether Core วางข้างบนเลย นี่เป็นอย่างนี้ แต่อันนี้ยังไม่ชาร์จนะครับ ให้เราเอาลาวามา ถังลาวามากดใส่เครื่อง นี่จะเป็นการชาร์จแล้วครับ นี่เอฟเฟกต์ออกมาแล้ว อันนี้มันลดไปนิดเดียวนะครับ เลยชาร์จเร็วหน่อย ถ้าไฟไม่กระพริบก็คือชาร์จเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ชาร์จเสร็จแล้ว ไฟมันไม่กระพริบแล้ว นี่ ก็จะเห็นว่ามันเต็ม max แล้วนะครับ พลังงาน อ่ะ ใส่ไปเลย โอเคครับ สำหรับโกเลมสามตัวก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววิธีการอัพร่างเป็นร่างใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายไว้ตอนหลังแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูไอเทมก่อนดีกว่า ไอเทมจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมขอเคลียร์ไอเทมออกจากตัวก่อนนะครับ นี่ไอเทมชิ้นแรกก็คือ Magmatic Obsidian นะครับ อันนี้เอาไว้สำหรับใช้ในการสร้างเจ้าโกเลมเล็กนะครับ วิธีการก็ง่ายๆ เราใช้คือ pumpkin นะครับ หรือว่า pumpkin ที่สลับรูปหน้านะครับ มาในการสร้างโกเลมเหมือนสร้าง iron golem เลยครับ นี่ก็วางไปเลย วางหนึ่งอัน หนึ่งอันก็พอนะครับ แล้วก็วางหัว pumpkin ไว้ข้างบน นี่ก็จะเป็นการสร้างแล้ว แต่ว่าเจ้าโกเลมนี้เหมือนจะยังมีบั๊กอยู่นะครับ เป็นไม่รู้ว่าเป็นเฉพาะเวอร์ชันที่ผมใช้หรือเปล่า อันนี้ผมเล่นเวอร์ชันหนึ่งจุดหนึ่งแปดหนึ่งนะครับ มันจะมีบั๊กอยู่ ก็คือเมื่อสร้างโกเลมแล้วโกเลมจะไม่ทำงานครับ นี่มันหน้าหน้ายู่เลย ผมหน้าไม่คุยด้วยเลย ไม่ทำงานนะครับ โดยวิธีการแก้บั๊กนะครับ ก็ง่ายๆครับ ให้เราออกเข้าเกมใหม่ เพื่อเป็นการแก้บั๊ก เดี๋ยวผมลองออกเข้าเกมใหม่ให้ดูแล้วกัน นี่ออกไปเลย อ่า ออกเข้าใหม่เลย อ่า นี่จะเห็นว่าโกเลมผมเดินได้แล้วนะครับ นี่ เดินละ เมื่อกี้ยังหน้าก้มหน้ายู่อยู่เลย นี่ทำงานตามผมมาเรียบร้อยแล้ว ใช้งานได้ปกติไหม เดี๋ยวเราลองเรียกแบบผมดูแล้วกัน เอาเป็น cave spider เลย อ่ะ กดตี อ่านี่ครับเขาจะวิ่งไปตีละแสดงว่าใช้งานได้ปกติเลย อ้าวติดพิษ อ่ะเดี๋ยวผมลองเปิดโหมด Survival ดู นี่ วิธีการซ่อมก็เหมือนกับเจ้าตัวใหญ่นะครับ เจ้าตัวเล็กวิธีการซ่อมก็ให้ใช้ Magmatic Obsidian คลิกขวาใส่เขาเลย อ่า นี่ซ่อมเรียบร้อยละ ของเราหายไปละ อ่าโอเค งั้นเรามาดูของต่อดีกว่า อ่า แล้วก็ Magmatic Obsidian นะครับ สามารถสร้างได้อีกวิธีหนึ่งครับ ไม่จำเป็นต้องไปหาในนรกก็ได้ เราสามารถใช้ Crying Crystal นะครับ Crying Obsidian ไม่ใช่ Crying Crystal ดิ Crying Obsidian หนึ่งอัน แล้วก็ใช้ Lava Bucket นี้ ให้เราเอา Lava Bucket เทลงไปที่ Crying Obsidian นะครับ แบบนี้ นี่ก็จะได้เป็น Magmatic Obsidian เหมือนกันนะครับ นี่รูปร่างเหมือนกันเลย ใช้งานได้ปกติเลย นี่จะเห็นว่ามันบั๊กครับ ผมกดสร้างปุ๊บ มันก้มหน้าเลย ใช้งานไม่ได้เลย ต้องออกเข้าเกมใหม่ถึงจะใช้งานได้ มาดูวิธีการอัปเกรดดีกว่า เดี๋ยวผมขอข้ามไอ้สองนี้ก่อน มาดูวิธีการอัปเกรด วิธีการอัปเกรดจากโกเลมเล็กเป็นโกเลมใหญ่นะครับ ให้เราใช้อันนี้ Magmatic Pendant สร้อย Magmatic นั่นเอง ส่วนวิธีการ craft ก็ให้เราใช้ตามนี้เลย ใช้ Magmatic Charm Magmatic Charm ก็ craft จาก Fire Charge กับ Netherite Ingot เป็น Magmatic Charm แล้วก็ craft ต่อมาเป็น Pendant อันนี้นะครับ นี่มาเป็นอันนี้ เริ่มจากนี่ใส่นี่มาเป็นนี่ เดี๋ยวผมขอลากมาจากไกลๆก่อน เอามาสักตัว มานี่มานี่มานี่ อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน ตอนใช้งานก็ให้ระวังด้วยนะครับ อย่าไปอยู่ใกล้เกิน เพราะว่ามันจะระเบิดแล้วและก็แรงมากด้วย แบบนี้ นี่ระเบิด ถ้าอยู่ใกล้เกินอาจจะตายได้นะครับ ต้องระวังหน่อย ก็จะได้โกเลมยักษ์ออกมา เห็นไหมครับ จะเห็นว่าดาบมันตกลงมานะครับ เพราะเขาใช้อาวุธไม่ได้นั่นเอง จะได้โกเลมยักษ์ออกมาแทน อ่า อันนี้สำหรับวิธีการสร้างโกเลมยักษ์นะครับ โอเค งั้นเรามาดูโกเลมตัวนี้หน่อยดีกว่า นี่ โกเลมตัวเล็ก อันนี้นะครับ Precious Mossy Cobblestone นะครับ อันนี้เป็นหินที่เอาไว้สร้างเจ้าโกเลมเล็กนี่นั่นเอง โกเลมหญ้า ผมขอเรียกว่าโกเลมหญ้าแล้วกัน อีกอันนึงก็คือ Mossy Observer นะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นตัว Observer อีกแบบหนึ่งนะครับ เนี่ย สร้างจาก Observer เลย แล้วก็ใช้หิน Mossy ล้อมรอบอย่างนี้ จะได้ Mossy Observer ออกมา ส่วนวิธีการทำงานของ Mossy Observer นะครับ จะเป็นการดูพืชว่าพืชมันโตเต็มวัยหรือยังนะครับ ถ้าพืชมันโตเต็มวัยก็จะส่งสัญญาณออกมาเหมือนตัว Observer นั่นแหละครับ แต่ว่าจะอันนี้จะเป็นแค่ดูว่าพืชมันโตเต็มวัยหรือเปล่า อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานนี่ก่อนดีกว่า เจ้าโกเลมหญ้านั่นเอง ผมตั้งชื่อเองอันนี้ วางไปเลย วิธีการสร้างก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือน เอ้า ตามมาทำไมเนี่ย เดี๋ยวเอามาก่อน เอามาก่อน วิธีการก็เหมือนเดิม สร้างมาเลย นี่ ตัวนี้ไม่บั๊กนะครับ สร้างมาแล้วก็ใช้ได้ปกติเลย วิธีการใช้งานก็เหมือนกับ เอ็น พี ซี ปลูกผักเลยครับ ก็โยนเมล็ดให้เขาไปเลย อ่ะ ให้ไปหกสิบสี่อัน อ้าว โยนไปสิ นี่เขาจะปลูกผักออกมาเลย ปลูกผักให้เรา เอาแล้วเดินไปมุมทำไมเนี่ย อ่ะ ไปมุมทำไมเนี่ย เหมือนจะบั๊กหรือเปล่าเนี่ย อ่ะ ก็ปลูกสินะ แล้วจะเดินไปมุมทำไมเนี่ย ไปปลูกสิ เออ โอเค ก็เหมือนจะปลูกผักให้เรานั่นแหละ แต่ข้อเสียของเจ้าตัวนี้ก็คือ เขาจะไม่เก็บนะครับ เขาจะปลูกให้เราได้อย่างเดียว ปลูกผักให้ได้สูงสุดประมาณ หกสิบ บล็อกรอบๆตัวเขานะครับ ก็คือระยะ หกสิบ บล็อกนั่นเองรอบตัวเขา แต่เขาจะปลูกอย่างเดียว เขาจะไม่เก็บให้เรานะ เดี๋ยวผมลองเร่งให้โตดูแล้วกัน จะได้รู้ว่าเขาไม่เก็บให้ นี่ ถ้าจะแตกต่างกับชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านเขาจะเก็บให้ แต่นี่ไม่เก็บให้เลย โตก็โตไปเลย Mossy Observer นะครับ จะเอามาแก้ปัญหาตรงนี้ก็ได้ ก็คือเราก็ทำฟาร์ม Observer อัตโนมัตินั่นเอง อาจจะใช้ในการทำฟาร์มอัตโนมัตินะครับ อันนี้ผมตั้งไว้คร่าวๆแล้วกัน ผมไม่รู้ ผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องการทำฟาร์มอัตโนมัติเท่าไหร่นะ เดี๋ยวลองใช้ดู อันนี้ผมเซตไว้คร่าวๆแล้ว ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่า อ่ะ เรามาลองดูก็ได้ มันเขาจะเลิกบั๊กแล้ว เขาจะเริ่มเดินไปปลูกแล้ว เมื่อกี้ไม่รู้ทำไมถึงเข้าไปมุม โอเค งั้นเราเดี๋ยวเรามาลองใช้ Mossy Observer ดูดีกว่าว่าจะใช้งานได้จริงหรือเปล่า ถ้าพืชโตเต็มวัยหน้าเขานะครับ เขาจะทำงานเป็นการส่งสัญญาณ redstone ออกมา อ่ะ นี่ นี่ครับส่งออกมาแล้ว อ้าว แต่หายเร็วมากเลย มันจะส่งออกมาแป๊บเดียวแล้วก็หายไปเลย เลยมีรดน้ำได้ไม่สุดเท่าไหร่เลย ถ้ากดเองเร็วกว่าเยอะเลย แต่กดเองมันก็นะ ก็ต้องมาคอยกด แต่ถ้าใช้เจ้าตัวนี้ก็จะไม่ต้องกด ก็จะเป็นการปล่อยน้ำอัตโนมัติเลย ก็อาจจะเอาลองเอาไปประยุกต์ใช้ในการสร้างฟาร์มอัตโนมัติได้นะครับ ก็ลองใช้ดู ผมไม่ค่อยเก่งเรื่องใช้ Observer เท่าไหร่ ก็เลยทำออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะโอเคสำหรับโกเลมสามตัวนี้ก็หมดแล้วนะครับ วิธีการสร้างแล้วก็วิธีการใช้งาน ตัวนี้ก็โหดมากเลย เป็นบริการชั้นดีเลย นี่เราใช้งาน ตามเราไปทุกที่ แต่ไม่ลงนรกกับเรานะ เดี๋ยวลองใช้สู้ Enderman ดีกว่า อยากรู้ว่าจะสู้ Enderman ได้ไหม ถ้าเจอตัววาร์ปไปวาร์ปมา เอาสู้ดู เฮ้ย ทุบพื้นใส่ฮะ โอ้โห สองทีตายเลย Enderman สู้ไม่ได้เลย ก่อนจบเดี๋ยวผมพาไปดูนี่ก่อนแล้วกัน เจ้าโกเลมเล็กว่าจะมีอยู่ในนรกหรือเปล่านะครับ แต่เราลองแวะไปนรกดู โอเค ผมมาอยู่ในในนรกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองบินหาดูว่าจะมีเจ้าโกเลมเล็กหรือเปล่า อ้าว ไม่ต้องไปไกลเลยฮะ นี่ครับ เจอแล้วตัวแรก เหมือนจะสุ่มเกิดอาวุธด้วยครับ ไม่ใช่สุ่มเกิดตัวอย่างเดียว สุ่มเกิดอาวุธด้วย เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นโหมด Survival ก่อนแล้วกัน อยากรู้ว่าเขาจะตีผมไหม เอาวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว อ่า จริงด้วยครับ ตีผมจริงด้วย ไม่เป็นมิตรกับผู้เล่น อุ้ย ตีไม่เด้งด้วยฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่า ตีตายแล้ว ไอ้นี่ครับ ตกเศษ obsidian magmatic obsidian ออกมานะครับ นี่ ก็ตามนี้เลย โอเคครับ งั้นก็จบไว้เท่านี้แล้วกันครับสำหรับการรีวิว mod ที่มีชื่อว่า mod Just Enough Golem นะครับ ก็เป็น mod ที่เพิ่มโกเลมเข้ามาอีก สาม ตัวนะครับ โดยตอนนี้ยังอยู่ในระหว่างการพัฒนาอยู่เองนะครับ จะเห็นได้ว่ายังมีโกเลมน้อยอยู่เลย มีแค่ สาม ตัวเอง ไอเทมก็มีนิดเดียวเอง มีแค่ แปด ชิ้นเอง ก็ถือว่ายังมีอะไรไม่เยอะเท่าไหร่นะครับสำหรับ mod นี้ แต่ว่าตัว mod ยังอยู่ระหว่างการพัฒนานะครับ โดยในอนาคตนะครับอาจจะได้เห็นโกเลมใหม่ๆแปลกๆเพิ่มเข้ามาอีกมากมายนะครับสำหรับ mod นี้ก็ถือว่าเป็น mod ที่น่าสนใจอีก mod หนึ่งนะครับ โอเคครับ งั้นก็จบไว้เท่านี้แล้วกันครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณมากครับ